สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราไลฟ์เที่ยวนะครับ
เรา Like เที่ยว
ผมไผ่นะครับ
แน่ค่ะ
วันนี้ยังอยู่กับแนนนะครับอีก EP หนึ่งนะครับ ที่ภาคใต้นะครับ ตอนนี้อยู่กันที่ไหนครับแนน
ค่ะ อ่าวนางค่ะ จังหวัดกระบี่นะคะ
จังหวัดกระบี่นะครับ ก่อนรับชมคลิปของเราครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ช่องของเรา ด้วยนะครับ เพื่อได้ทำ EP ต่อไปนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่ง
ใช่ค่ะ
เราจะมาจัดทำเป็นทริปนะครับ เที่ยวกระบี่วันเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ตอนนี้เราอยู่บริเวณรอบๆอ่าวนางในวันที่มีโควิด ในวันที่เงียบเหงาอย่างนี้นะครับ มาดูว่าเราก็สามารถเที่ยวได้นะครับยังมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเที่ยวทะเลก่อนที่แรกก็คือแถวอ่าวนางพาเดินเล่น กินลมชมวิว หลังจากนี้เราจะไปไหนกันต่อนะครับ หลังจากนี้ครับ
ก็จะมีพาไปเที่ยวคาเฟ่
แล้วก็พาไปอาจจะพาไปเดินตลาดตอนเย็นหรือว่าไปที่อื่นๆก็อยากให้ติดตามดูภายในคลิปนี้นะครับแต่ว่าคาเฟ่นี้ชื่ออะไรนะ
ก็ ค่ะใช่ค่ะ
เขาทองฮิวนะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่สวยมากๆ คาเฟ่ที่บรรยากาศดีมากออกทะเลเลยเห็น วิวภูเขาทิวทัศน์ทะเลอย่างสวยมาก เดี๋ยวหลังจากที่เที่ยวทะเลเสร็จตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวคาเฟ่ต่อว่า สวยอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับโปรดรับชมติดตามต่อได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวทะเลก่อนครับตามมาเลยครับ ตอนนี้กระบี่ก็เงียบ แต่ก็ยังมีคนเที่ยวอยู่บ้างนะครับ ซึ่ง ดูแล้วบรรยากาศทะเลตอนนี้สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ แค่เราป้องกันมาตรการโควิด -19 ใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่เขาทองฮิลคาเฟ่นะครับคาเฟ่ที่เราจะมารีวิว นะครับ ว่าบรรยากาศที่บอกว่าเห็นวิวทะเลเห็นติดภูเขาเนี่ยครับเป็นยังไงนะครับ แต่จุดนี้นะครับเป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ซึ่ง จะมีรถรับส่งนะครับของทางคาเฟ่นะครับ ที่เรา ต้องไปทางนู้นนะครับ ซึ่งคิดค่าบริการคนละ20 บาทนะครับ ก่อนนี้หน้านี้ก็เดี๋ยวต้องไปที่จุดคัดกรองก่อนนะครับ เพื่อลงชื่อนะครับว่า เราได้มาเที่ยวคาเฟ่นี้ครับในช่วงสถานการณ์โควิด -19 อย่างนี้ครับต้องระมัดระวังนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ไม่เสียเวลาตามมาเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขาทองฮิลแล้วนะคะ เมื่อกี้เราได้ชมบรรยากาศรอบนอกกันแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ
ติดตามมาเลยครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่ข้างล่างแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะด้านล่างจะเป็นห้องแอร์นะคะ
ข้างล่างจะเป็นห้องแอร์
บรรยากาศรอบๆก็ จะ เราสามารถนั่งรับชมทัศนียภาพได้
ทะเลชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวให้แบบก็ แพนกล้องก่อนอ่ะที่เห็นนี่ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
ด้านนี้นะคะเขาจะเรียกว่ากระชังมังกรนะคะ
คุณแนน เอาไว้สำหรับเลี้ยง
เอาไว้เลี้ยงกุ้งมังกร
กุ้งมังกรคือจะเห็นทัศนียภาพเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่บอกเมื่อกี้ที่แนนบอกว่ากระชังมังกรที่เห็นขาวๆตรงนั้นก็เป็นเกาะยาวน้อยยาวใหญ่ครับซึ่งตรงนี้นะครับร้านจะตั้งอยู่ใกล้ๆอ่าวท่าเลนที่อยู่ทางซ้ายขวามือของเรานะครับในส่วนนี้ ทัศนียภาพค่อนข้างจะสวยงามนะครับเหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อน ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดทั่วๆไปนะครับแล้วก็บรรยากาศร้านค่อนข้างเป็นกันเองนะครับลูกค้าก็ ไม่มากไม่แน่นจนเกินไปนะครับตรงนี้ เราก็เลยมาเที่ยวที่นี่ที่หนึ่งเป็นที่แนะนำนะครับร้านเขาทองฮิว กระบี่นะครับก็ลองมาดูได้นะครับตอนนี้กำลัง ระหว่างรอสั่งอาหารอยู่เครื่องดื่มนะครับแล้วก็นั่งรอดูนั่งเล่นไปก่อนดูทัศนียภาพภายในร้านไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าอาหารมาอีกที ก็ได้อาหารแล้วนะครับเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะครับในระหว่าง ถ่ายทำเราก็ต้องใส่แมสตลอดแต่ว่าขออนุญาตถอดแมสนะครับในการที่รับประทานอาหารในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็กลับไปใส่แมสใหม่ โอเค เดี๋ยวเรา ก็บรรยากาศชิลๆเรื่อยๆนะครับนั่งสบายๆที่นี่1วัน ครึ่งวันอยู่ที่นี่ครึ่งวัน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ
ค่ะทีนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายนะคะตอนนี้ก็อยู่กับคุณนะคะฝากคุณนะคะเป็นตลาด
นี่คือตลาดนัดดำนะครับซึ่งเป็นตลาดคนเดินตอนเย็นๆนะครับที่เทศบาลเมืองกระบี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าที่นี่ขายของอะไรกันบ้างเราเดินเล่นๆได้นะครับเพราะวันนี้เราก็เที่ยวมาทั้งทะเลคาเฟ่แล้วนะครับสุดท้ายเรามาเดิน ตลาดเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมกับแนนเนี่ยครับจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในตลาดนัดปูดำครับตามผมมาเลยครับ
สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก่อนเข้าตลาดนะครับ ก็ต้องมีการวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในตลาดนัดปูดำนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ